ตกพ่ายได้ชัยชนะ ประกาศอิสรภาพเหนือแผ่นดินไทยอีกครั้ง
ชัยยตุภวัง สัพพศัตรู วินาศสันติ
ณ การต่อมาพระยาตากสิน จึงได้รวบรวมผู้คนย้ายราชธานี มายังกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร และพระนามที่จารึกประจักษ์ใจคนไทยคือ พระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งได้ประกาศต่อดินน้ำฟ้าจารึกคู่แผ่นดินว่า
สยามประเทศจะไม่เป็นเมืองขึ้นของใครอีกต่อไป และเอกราชอธิปไตยของชาติ จะดำรงอยู่ ชั่วฟ้าดิน
ครูครับ ผมรู้แล้วครับ ว่าแสงดาวบนฟ้าที่ครูชอบดู มันสวยนะครับ
แล้วมีแสงดาวบนดินไหมครับครู
มีสิ แสงดาวบนดินก็คือแสงแห่งความสุขจากใจของเราทุกคนไงล่ะ
ใช่ และนั่นก็คือ แสงแห่งความสุขของคนไทย ที่อยู่ใต้ร่มราชวงศ์จักรี
รัตนโกสินทร์ คือแผ่นดินที่หล่อหลอมหัวใจ ร้อยความรักรวมผู้คน มากมายอาศัยอยู่ร่วมชายคา
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ได้ทรงสถาปนา มหานครแห่งเทพเทวา เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า และทรงประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์ราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
สิ่งสำคัญที่โปรดให้สร้างคือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้อัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกต มาประดิษฐานที่พระอุโบสถ เป็นมิ่งมงคลแก่พระนครและประชาราษฎร
ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี
ฟ้าเรืองงามสู่แผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช ทรงนำพาสยามประเทศเจริญก้าวไกลในทุกวิถีทาง ทรงเลิกทาสทรงเลิกไพร่ มาเป็นการเกณฑ์ทหาร วางรากฐานกองทัพ วางรากฐานการศึกษาการคมนาคม และพัฒนาบ้านเมืองเรืองไสว ในทุกๆด้าน ผืนแผ่นดินไทย ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร แห่งพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี สืบรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช วันเวลา ได้ก้าวผ่านสู่การพัฒนา และการวางรากฐานให้ปวงประชาราษฎร์ได้มีความผาสุกสืบมาเป็นลำดับ พระมหากรุณาธิคุณของทุกพระองค์ จึงดำรงสถิตฟ้าสถาพร
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันอีกแล้ว
ทันสิ พ่อยังรอลูกอยู่
ทำไมพ่อต้องทิ้งผมไปด้วย
พ่อไม่ได้ทิ้งนะ พ่อเป็นทหาร พ่อก็ต้องไปทำหน้าที่ ต้องปกป้องประเทศชาติ เหมือนที่วันมีหน้าที่ต้องเรียนหนังสือไงครับ
แต่พ่อต้องไปที่ไกลๆ อันตราย น่ากลัว
วันรู้ไหม ในหลวงของเราก็เสด็จไปที่ไกลๆ แล้วก็อันตรายเหมือนกัน
และพระองค์ท่านไปทำไมครับ
เพราะพระองค์ท่านเคยตรัสว่า
ที่ของข้าพเจ้าในโลกนี้ คือการได้อยู่ท่ามกลางประชาชนของข้าพเจ้า นั่นคือคนไทยทั้งปวง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นที่จะอยู่เคียงข้างประชาชน ครั้งหนึ่ง ในตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ผู้ก่อการร้ายได้ใช้ปืนครกยิงเข้าไปในที่ตั้งหน่วยทหารใกล้พื้นที่ที่จะเสด็จพระราชดำเนิน แต่พระองค์ได้มีพระราชดำรัสกับผู้ใกล้ชิดว่า
เมืองไทยอยู่รอดมาได้ทุกกาลสมัย ก็ด้วยกำลังทหารที่เข้มแข็ง เขาเสียสละชีวิตเลือดเนื้อ เพื่อพวกเราอย่างกล้าหาญเราควรจะช่วยเหลือเขาเท่าที่จะทำได้
ทุกเทือกเขาและภูผา ทรงฝ่าป่าดิบและดงดอย ไร่เลื่อนลอยและไร่ฝิ่น พระองค์ทรงเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวเขาชาวดอยและราษฎรในพื้นที่เสี่ยงภัย ให้กลับมาสู่การรักแผ่นดิน ด้วยการพลิกฟื้นพื้นแผ่นดิน เป็นที่ทำกินที่ถาวรมั่นคง
ผ่านวัน ผ่านเดือน ผ่านปี ณ วันนี้ ทุกคนมีผลผลิต มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และชุมชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข สมดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม